สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น Zoe mid lane เจอกับโยเน่ที่ mid lane นะเกมนี้ฮะเจอกับโยเน่ก็ชนชนกันได้นะโยเน่ก็เอามาเจอกับ Zoe ได้ฮะ Zoe ก็ เจอกับโยเน่ได้ดีอยู่เหมือนกันอ่ะ ระยะไกลกว่าโยเน่พยายามที่จะดัน wave เข้ารัวๆเลยนะ อาจจะต้องรอเลเวลสามมาสำหรับโยเน่นะถึงจะเข้ามาแซว Zoe ได้ฮะตอนนี้ Zoe เลเวลสามเป็นที่เรียบร้อยฮะ เป็น Doran Shield สำหรับโยเน่นะแล้วก็ rune เป็น rune Freeze ครับเพราะนั้นก็ทนได้นานทนได้นานอู้พาลูกโป่งมาฮะ ใครเล่นได้นี่แนะนำนะ Zoe เนี่ยมันไต่ rank โอเคอยู่เหมือนกันนะ ดันเลน solo queue ในเลนแล้วก็ gank อะไรเงี้ยคือดีมากๆเลยตัวมันครบเครื่องฮะ ไปดูเลนอื่นกันบ้างฮะ top lane นะเป็นอามาซ่าเจอกับพี่แจ๊คฮะก็อามาซ่านี่อยู่อยู่ตลอดอู้เลนกลาง อ่าโดนปาลูกโป่งดักหลุมไปฮะ เมื่อกี้นี้ ส่วน bot lane นะเป็นนิโคใช่ไหมนิโคบอมตัวฮะ กับคาริต้าเจอไพแอชฮะแอชนี่ก็ meta อยู่นะแอชเออ ดีอยู่เหมือนกันนะ jungle นะเป็นลีซินเจอกับนิดาลีฮะ เดี๋ยวนี้ฮะเสียแฟดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องตัดใจกลับบ้านนะ trade ครั้งเมื่อกี้นี้ก็แลกแฟดกันไปนะ Zoe ก็เสียแฟดฮะ ต้องระวังนะเพราะว่าถ้าโยเน่เข้าถึงตัวเนี่ยเอาจริง Zoe ก็เจ็บนะถ้า trade กันตรงๆแล้วโยเน่ถึงตัวเนี่ย มีไพอะดอมดอมมองมองอยู่แถว mid lane นะส่วน Zoe มีลีซินอยู่ไกลอะจุดเอ็กซอสใส่ไปไพโผล่มาโชเดใส่ Zoe Zoe ไม่มีแฟดฮะแต่ว่าโยเน่กลับก่อนเพราะว่าหมดเวลาแล้วจุดอีกให้ใส่ไพไปฮะลีซินมาแล้ว safeguard ยังไงดี ต้องถอยก่อนครับเพราะว่านิหลีมาแล้วโดนไพดึงใส่ไปตัดใจกดแฟดโยเน่ knock up โดนไปสองตัวฮะโอ้ย ว้าว อืมปาหลับโดนนิดาหลีไปฮะแต่ว่าตัวเองยังไม่เลเวลหกอ่ะเอามาคุกวงในไม่ได้โยเน่ตอนนี้เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วดึงใส่ Zoe ไปฮะไพสวยงามจะจัดแล้วโยเน่ป่าดแล้วมาโชเดใส่นิโคไป โอ้ เอาเรื่องอยู่นะไฟเมื่อกี้นี้ยาวนานนะแล้วไพนี่ดึงโดนหมดเลยปะไฟเมื่อกี้นี้สวยงามจะจัดเลย พยายามจะดัน wave ฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยหลีอะไฟเสร็จเดินมา invade มีไพ่อยู่ใกล้แล้วคาริต้าโดนไพ่ดึงใส่หน้าไปแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาแปะหลับไปโดนหมาเฉย Zoe ดันเลนเสร็จเดินมาที่ bot lane นะส่วนทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ย ลึกอยู่พอสมควรแล้วแฟดมาปาหลับโดนไพ่ไปเต็มๆฮะจังหวะนี้อาโชเทะใส่ไปเรียบร้อยอะ free kill เป็นไพ่ที่ ลึกไปหน่อยอะพยายามจะเข้าไปดึงคาริสต้าโดน Zoe มา ทางด้านหลังแล้วแปะหลับแบบคมๆเลยฮะ ส่วนโยเน่นี่ถ่ายเพจรัวๆเลยเอาจริงๆถ้ายืนเลนเนี่ย Zoe อาจจะไม่ไหวกับโยเน่แล้วนะ อืม Zoe ตอนนี้เลเวลตามโยเน่อยู่หนึ่งเลเวลฮะแล้วเลนล่างเหมือนจะมีประเด็นกันฮะลีซินยังไงดีเตะไปแล้วเหรอ โดนปักวอร์ดไล่ตีไปโอ้แล้ว Sonic Wave ไปไม่โดนฮะแต่ว่ามี Zoe มาเก็บแอดไปได้ก่อน โอ้ไม่แย่ไม่แย่ ได้เป็น double kill ไปฮะส่วน mid lane ฮะโยเน่ถ่ายเพจรัวๆเลย ข้อดีของ teleport เนาะ คือ teleport แรกแล้วเขาแบบ สบายเลยหลังจากนั้นอะ ตา Zoe ได้ kill ส่วนโยเน่ได้เพจไปฮะการเงินไม่น่าจะห่างกันมากอะโยเน่ได้เพจไปเยอะอยู่เหมือนกันนะสามเพจละ ส่วน top lane ลีซินยังไงดีโอ้ไม่ใช่ลีซินนะเป็นนิโคลัสแฟดเข้าไป knock up โดนไปสองตัวสวยงามจะจัดพร้อมกับรุดขาพี่แจ็คค่ะมาซาแฟดมาแต่ว่าโดนแจ็ค stun ใส่ไปเบอร์ โอ้ กลายเป็นแลกกันนะแต่ว่านิโคได้ kill ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นนิดาหลีฮะแล้วนิดาหลีติดคอนไปที่เรียบร้อยกระโดดเข้ามาแง้มๆใส่นิโคฮะ โอ้โอ้โห เรียบร้อยเลย แหมเป็นจังหวะ timing ที่แฟดเข้ามาฮุกวงในแต่ว่าโดนแจ็ค stun ใส่ไปฮะ เสียจังหวะเลย เลนล่างอาลีซินยังไงดี เรื่องของการฟาร์มก็ฟาร์มพอๆกับนิดาหลีฮะแต่ว่านิดาหลีได้ kill ไปไปอ้อมมาดักแบบนี้ลีซินแปะ Sonic Wave โดนแอชแล้วเข้าไปคุกวงในโดนแอชตี slow ใส่ไปพร้อมกับไพ่ดึงมาแต่ว่าดึงเป็นคาริต้าโผล่มาเฉย แปะ Sonic Wave ไปไม่โดนชิบหายแล้วลีซิน โดนสับไปแต่โอ้ หายไปเลย ไอ ไอแฟดมาโอ้ อะไรวะน่ะลีซิน เบอร์ โอ้โหเมื่อกี้อะโรอี้ ปับเข้าไป เอา โอ้จะลองโอ้ อาเซียน พายเล่นแบบปวดมากๆเลย ไอตาดูดนิโคเข้ามาพร้อมกับ knock up ใส่ไพ่ไปแล้วโยเน่คุกวงในใส่แล้วโดนหลับของ Zoe ไปเต็มๆอ่ะ อืม ชนะเฉย เมื่อกี้เหมือนมั่วแล้วนะชนะเฉยเลย เกมนี้ผมอยากดูลีซินแล้ว <laughs> Zoe นี่แบกแน่นอนนะเกมนี้นี่คือแบกแน่นอนเราไม่ต้องสงสัยเลยแต่ลีซินเนี่ย <laughs> น่าสนใจนะ อาการไม่ค่อยดีอะเกมนี้ Zoe เกิดก็จริงนะแต่ว่าเพื่อนเนี่ย ยับอยู่เหมือนกันเออ ยับไปหน่อยยับไปหน่อยอาจจะแบกยากอะ ถ้าไม่ยับมากเนี่ยแบกได้แน่นอน Zoe แล้วโป๊ครับอุ้ยไม่โดนพี่แจ็คครับพี่แจ็คได้ป้อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดอ skill ของนิดาหลีมาได้ปาหลับโดนนิดาหลีไปเต็มๆดู damage ฮะโป๊เข้าไป เจ็บปวดอันนี้นิดาหลีมี Rod of Ages นะเว้ย <laughs> มันอึดนะเว้ย โอ้โห อีกตัวไหม เจ็ดเค แบกยาครับ สิบแปดแล้วฮะในใจตอนนี้ วิ่งแก๊งวิ่งฆ่ารัวๆอือหือคม ลีซินลีซิน ฆ่าแม่งเหม็นแน่นอนลีซินเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ลีซินเป็นนิโคนิโคมาไงวะ อุ้ยนิดเดียวอือหือไป โอ้โห Zoe พยายามจะกด อาร์ หลบแล้วแต่ว่าไม่ได้จริงๆ ไอ้มันเร็วกว่า อาจจะต้องโฟกัสเรื่องของ object กันบ้างนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะ คือตอนนี้เล่นแบบตั้งรับรัวๆฆ่ารัวๆเออ ต้องเล่นเรื่องของป้อมกันบ้างเรื่องของมังกรกันบ้างครับเพราะว่าทีมฝั่งสีฟ้านี่คือได้ object เกือบหมดทุกตัวเลยนะ หมดเลยแหละไวกัฟก็ได้ไปหมดละ โอ้โหนี่โคเอาละ อืมเบิร์ดไพหายไปเลยฮะ มีการ teleport มาทางด้านหลังนะสำหรับพี่แจ็คนะแล้วอันตรายอยู่เหมือนกัน Zoe เห็นแล้วปาหลับใส่แจ็คไปสวยงามจัดๆแล้วเป็นนิดาหลีที่ร้านมังกรได้ไอ้ห่า โห Zoe อุตส่าห์มาโซนแจ็คไว้ให้นะ เสียมังกรเฉยเลยแล้ว solo queue แจ็คอะ ลีซินยังคงแปะ Sonic Wave ไม่โดนแล้วมาซ่าเข้าไปคุบวงในใส่พี่แอร์นะแต่ว่าโดน damage ไปเยอะมากๆอะเข้าไปควงผิวข้างในแล้วโยเน่ปาดโดนไปสองตัวพร้อมกับพายุอีก อืม ตอด โอ้ สวย อ่า เมื่อกี้นี่ Zoe ทำโคตรดีนะคือไปโซนมาให้โอ้โห เจ็บปวด คือไปโซนแจ็คไว้ให้เพราะว่าถ้าไม่โซนแจ็คนี่เรียบร้อยเลยแจ็คเข้าหลังนี่ตายกันหมดแน่นอนแต่ก็ยังไฟแพ้นะ เออ โอ้โหปลาหลับโดนแอดไปเต็มๆมาบอกลาได้เลยโป๊ะเข้าไปสามชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเกมนี้ Zoe พลาดไม่ได้เลยนะ พลาดนี่คือแพ้แน่นอน แล้วก็ไม่สามารถออก item แบบกันตัวเองได้ด้วยเพราะว่าต้องเร่ง damage ทีมไม่มี damage แล้วก็ต้องเร่ง damage เข้าไปเรื่อยๆ คือห้ามพลาดเลยแล้วทีมฝั่งตรงข้ามแม่งคือตัวแบบ พร้อมที่จะแบบจับสักคนหนึ่งอ่ะซึ่งเขาเล็งจับ Zoe อยู่แล้วฮะ จับดีซีดีกว่าแม่งอ่อนดิ นึกออกว่ามีไพ่มีแอช โอ้โหปาดโดนไหมฮะ ว้าว โอ้ยโดน stun ไปสองตัว อาซ่าเข้าไปคุกวงใน Zoe พยายามปาหลับทำ damage ได้มากที่สุดละ โอ้เข้าไป โอ้ยสวยละ ได้ลองได้ลอง เอาดิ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 ระวังนะดีซีนะแปะ Sonic Wave โดนสักทีอะ Zoe ปาหลับใส่อะ สวยงามจัดจัด เนี่ยแปะ Sonic Wave โดนมันก็ฆ่าได้ ดูลีซินกันดีกว่าไฟนี้ แปะโดนละเย็ดแค่อินเซกในตำนาน สวย หลังจากฆ่าแจ็คได้ก็มีการ ping นะว่าจะ fight object กันแต่ว่าแอมซ่าโดนโยเน่ solo kill ที่ bot lane แล้ว Zoe ต้องมาเก็บงานอีกแล้วฮะอืมโยเน่ทำพิวอะ โอ้โหแรงแรงแรงสวยฮาริซินได้ shutdown กลับแล้ววะ <laughs> top lane นะนิโคพยายามไปดัน wave อะเจอนิดาหลีโผล่มาอุ้ยถ้าได้แฟดนิดาหลีแล้วไม่ตายโอเค อ่ะ Zoe เก็บงานนะนิดาหลี เรียกแก๊ปมาฮะ ขับหนีไปแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โหมาชนป้อมล่างอีก อะไรอะมาซ่า ไปแล้วฮะขึ้นลิฟต์ อืม Zoe โผล่มา skill โดนตอนนี่หลีโดนซีซีอะสวยงามมันจะลีซินแปด Sonic Wave โดนแล้วเว้ยเฮ้ยเอาไงดิไปแล้ว อือสวยเฮ้ยเฮ้ย อืมดอท object แรกของทีมฝั่งสีแดงอะคือมังกรตัวที่สาม แม่เจ้าโว้ย ยี่สิบสองนาทีเพิ่งได้ object อันแรกอะ ป้อมยังไม่ได้เลยได้มังกรก่อน มาตัดใจเปิดธนาคารต่ออะ มีภาพว่าน่าจะได้นะ ขอเป็นดอกไม้แล้วกัน ไม้นี่ไม่แย่เลย โยเน่ อันตรายอันตรายตอนนี้ Zoe มีสติกเกอร์อำกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ พยายามโซนใส่โยเน่ไปแล้วปาคิวอัดหน้าโยเน่อาจจะต้องกลับบ้านเลยนะดอกกัน เอดอกไม้อะดอกไม้แล้วแอดกด ulti มาโดนนายภาษาไปเต็มๆฮะพยายามตีดอกไม้กันแล้วอินเซกแอดเข้ามาในวงนะสวยงามจัดๆสำหรับลีซินนะอันนี้ต้องชมที่จะเข้ามาคุกวงในใส่ Zoe Zoe ต้องแฟดหนีก่อน ปาหลาบใส่ไปแล้วคิวยัดหน้าไปหนึ่งที สวยงาม ว้าว มาแล้วลีซินไปไหมไปไหมไปไหมไปนอนไหม อุ้ยนิโค ขอโฟกัสการเปิดให้ได้เยอะที่สุดอะโดยที่ไม่ได้ดูเพื่อนเลยว่า เพื่อนสามารถหรือเปล่า ขอเปิดแบบเน้นๆอะสี่ห้าตัววะ เลเวลสิบสี่ฮะมีการโยมูมาทางด้านหลังฮะอามาซ่าดอนหลบไปได้แล้ววงในใส่ไพ่ฮะโอ้ผิวอยู่ไฟนี้ แล้วเพื่อนมาเติมแล้วตัดใจกด ulti ไปโดนไพ่เต็มๆฮะ damage น้อยเหลือเกิน ลีซินมาแล้ว ลูกพี่ผมโอ้ยโดน arrow เฉย อะไรของมึงวะ อะ แค่มองอะลีซินเดินมาแค่มองคือล่วงไปสองอะทีมฝั่งตรงข้ามอะ มาละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง <laughs> โคตรจัดเลยลีซิน อึดโอ้ยแอดมันเก่งนะตัวมัน เอาจริงลีซินก็เล่นไม่ได้เพราะแอดด้วยนะหลายครั้งก็โดนแอดแบบ slow ใส่เงี้ย ทำอะไรไม่ได้เลย ดอทดอทดอท ปาหลับใส่ไปสวยงามจะจัดไพ่โอ้ยังหนีได้อยู่ฮะแปด Sonic Wave โดนมีไหมมีแม่ท่าเซียน อะไรของมึงวะน่ะ โอ้โหไปขี้ด่วน ดู Zoe เลยไปดูแม่งเลย โยเน่โดนหลับอ่ะต้องตัดใจกดนั้นตีนี้ก่อนแล้วมาซาแฟดเข้ามาเหรอ อะไรจะขนาดนั้นนะเพื่อน อู้เขาพิวปะโอ้ยนิโค knock up โดนไปสองตัว Zoe กำลังมาฮะโอ้ยปลาหลับโดนโอ้ย skill Q โดนไพ่มาทางด้านหลัง ว้าว น่าจะ จี จี เป็นที่เรียบร้อยครับไม่น่าไหวแล้ว Zoe สามสิบวิฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกถือว่าเป็นเกมที่สนุกอะลีซินนี่ตลกมากเลย ชอบนะผู้เล่นที่แบบตลกตลกอะ ชอบเวลาที่แบบ ทุกคนแม่งจัดกันหมดแล้วมีคนหนึ่งที่แม่งพยายามแบบ ที่สุดของแจ้ เนี่ยจริงๆเป็นที่เรียบร้อยอะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ